ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันนะครับ อยู่กับผมเองครับอันนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Prison Life นะผู้ชมคือ map นี้ map นั้นนะผู้ชมแบบนี่แหละแบบที่เราต้องหนีจากคุกนะผู้ชมอันนี้ผมจะเป็น คนร้ายนะผู้ชม คือมันอัปเดตมาใหม่นะผู้ชม คือ อัปเดตมา เราจะหนีเราจะหนี มาผมหนีเลย แผนการ <laughs> คือผมหนี แบบนี้ต้องไปตำรวจคือผมส่วนมากผมชอบผมชอบเล่นแบบนี้เพราะ มันมันนะมันยังสนุกเลย โอ้ยก่อน นี่เลย ไปไป ผมหมอบไม่ได้อ๋อต้องนี่ โอ้ จับ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย โอ้โอ้ ผมต้องไปเอาปืนผมต้องย้ายฝั่งผู้ชม นี่คือผมเป็นโจรแล้วเนี่ย อุ้ยรถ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 มาแล้ว โอเคจะรับ คือผมจะผมไม่รู้นะคือมันต้องไปไหนคือผมไม่ค่อยเล่นเป็นโจรเท่าไหร่ผู้ชมคือผมเล่นอ่ะผมเล่นเป็นแต่ตำรวจผมปรับเสียงกันนะครับ ผมเล่นเป็นตำรวจจริงๆผู้ชมคือเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่านะ เป็นพวกอ่าตำรวจส่วนมากผมเป็นตำรวจ มันมีปืนไงผมจะนั่งรถคันนี้ไป แล้วนี่ไงเราต้องไปขึ้นข้างบนใช่ปะ คือใครคือผมก็จำไม่ได้ผู้ชมใครถ้าใคร จำได้ก็ บอกผมด้วยนะ มามันมันมันนี่ร้อย ขึ้นมาสูงเลย นี่ไงผู้ชม คลิปเพื่อวางรถ มันจะมีให้เปลี่ยนฝั่งไหม เกมนี้ไม่มีอัปเดตมาสักพักผู้ชมเขากลับอัปเดตแล้ว ก็เลยมาเล่นใหม่ แทบไม่ได้เล่นเลย ก็เลยว่ามาเล่นตอนทำคลิปได้ดีกว่า นี่ปืนนี่ปืนนี่อ่าเออ ต้องเติมนะเติมจริงด้วยไม่เอา ถ้าเราโดนจับเราก็จะกลายเป็นโจรใช่ไหมให้เป็นคนนักโทษ มืด ผมจะเปลี่ยนไฟยังไงอ่ะมันจะมีให้เปลี่ยนฝั่งอยู่นะ ไม่นั่นแหละท่านผู้ชมมาเปลี่ยนไฟยังไงผมดูกันนะครับว่ามาเปลี่ยนไฟยังไงถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมจะปลุกอย่างเงี้ยแหละ เสกรถเสกรถ ผมอยากเปลี่ยนฝั่งมากเลยนะ คือถ้าผมตายมาผมก็กลับมาอยู่ที่ตรงนี้ไง การลงที่ทั้งหมดเราถึงรถครับ ผมว่ามันต้องมีให้เราเปลี่ยนให้เราเนี่ยแหละ เนี่ยเขาเกิดข้างบนใช่ไหมโอเคเราไปข้างบนมา เนี่ย อืม ไม่น่าใช่นี่ผู้ชม จะเปลี่ยนฝั่งยังไงเนี่ย มันต้องมีให้เราเปลี่ยนฝั่งมั่งแหละผู้ชม มันต้องมีให้เราเปลี่ยนฝั่ง แต่เราเปลี่ยน แต่ผมเปลี่ยนไม่เป็นเนี่ยแหละ โอเคไม่เป็นไรผู้ชมไม่เป็นไร มาเราแค่เล่นนี่แหละ แล้วก็ไปสู้เลย งั้นแต่ผมจะไปยังไงก่อน คือผมไม่มีคีย์การ์ดนั่นสิ อ่า เดี๋ยวลองลองดูก่อนละกัน อืม อุ้ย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 อ๋อติดติดมีตำรวจปะ น่าใช่ตำรวจ อุ้ยโอ้ติดแกะเอาไปเข้าอย่างเงี้ย มันจะมีให้เราขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ผมหา ผมไม่มีนี่ผู้ชม อ่า คีย์การ์ด ผมจะเข้าไปยังไง อ๋อ ผมต้องขึ้นฝั่งนั้นไป ไปไปไปฝั่งนั้นดีกว่า ถ้าแพ้ไม่เป็นไรผู้ชมแพ้ไม่เป็นไร เราถือว่าเราไม่ช่วยคนอื่นเขา เราต้องฆ่าตำรวจก่อนมั้งถึงจะเปลี่ยนฝั่ง อันนี้ผมไม่รู้นะผู้ชม ใช่ปะฝั่งเดียวกันปะ เออนั่นแหละเรียบร้อยซ้ำศพซ้ำศพ ผมยิงจะฝั่งนี้ก็ได้นะแล้วก็ ผมขึ้นไม่ได้นี่แหละ ยิงแคมป์หนักแคมป์หนัก อืม อืมใช่ตำรวจไหม อ๋อนะ หัวเครื่องตำรวจเออ นี่ตำรวจปะเนี่ย โอเคโอเค ยิงไปมั่วหมดเดี๋ยวนี้ยิงไปมั่วหมด อ๋อฝั่งนี้ขึ้นได้ ว้าว ผมเพิ่งรู้เนี่ย เรียบร้อยไป เดี๋ยวคือผมจะนี่แหละ ผมจะกลายเป็นแก๊งใหญ่พี่ชมแก๊งมาเฟีย แก๊งมาเฟียเม็กซิโก เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ รอรอรอพี่ชมรอตำรวจออกมาก่อนรอตำรวจออกมารอเช้าพี่ชมรอเช้า ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่เลยเข้าไป อ่า ข้างในนี่ผมโดนตี ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม ตายแล้วตายแล้ว ซ้ำศพเลยอย่างเดียวเลย โอ้โห แล้วฝั่งนี้ตำรวจเข้ามา เว้ยโอ้โห ถึงร้อยเมตรเลย เอ้าอ๋อ ผมตกมาฝั่งนี้ไม่เป็นไรขึ้นไปฝั่งนั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปใส่ตำรวจเลยผู้ชม หากคนนักโทษทั้งหมดต้องอยู่ใน เชือกของตัวเองไฟดับ คิดว่าอะไร โอ้ ภาษา เยอะเยอะเยอะตำรวจเยอะตำรวจเยอะ รอรอรอผู้ชมรอรอแคมป์รอแคมป์รอแคมป์ รอใส่แคมป์ฝั่งนี้ต้องมี อ่าจริงด้วย อืม ไม่ไหวผมกลัวไปไม่ไหวมากเลย ผมรอแคมป์ดีกว่า นี่นะเอาคีย์การ์ดปืนมา อยากได้คีย์การ์ดมากเลยผู้ชมคีย์การ์ด drop เออสวย การ์ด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  อืม นี่โอ้โหยิงไม่นี่ไง อุ้ย แน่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 อุ้ยโดนจับอุ้ยโดนจับ ยังออกมาจับได้อีก เรียบร้อยเป็นนักโทษเลย เป็นคนดีมากดีกว่า จริงผมก็รอนี่ก็ได้นะรอ แบบรอเพื่อนเพื่อยิงยิงตายแล้วผมก็ไปเอามือคีย์การ์ดมา ได้อยู่นะ นี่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  ปืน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  เข้ามามาเออ ปืนละ <laughs> ขโมยปืนเลย โอ้ ร้อย แตก โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย อืมผมอยากเข้าไปข้างในมากเลย เอ้าโดนจับ โอ้โอ้โอ้ จะเอาปืนสักหน่อย จะยิงตายเลย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโอ้ยเขาดักข้างหน้าแล้วคุณผู้ชม เขาไงต่อเนี่ยต่อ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 ย นี่นี่นี่ต่อยต่อยต่อย ลุมต่อยลุมต่อย นี่ต่อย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 นี่ต่อย นี่ต่อยเลย นี่ไงต่อย น่ะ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  โอ้ยจุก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 อุ้ยล้มเลยอุ้ย อุ้ยดีเลยผมจะได้เอาค้อน หาก่อนนี่ค้อนอยู่นี่ เก็บเก็บเราต้องเก็บเราต้องเก็บนะผู้ชมเดี๋ยวเขาเห็น เฮ้ยอุ้ย เกือบโดนยิงแล้ว จริงๆฝั่งนี้มันนี่นะผู้ชม ผมว่าผมไม่รู้ว่ามันมีไหมนะที่ผมเล่นอีกเวอร์ชันที่คล้ายๆเกมนะผู้ชมคือมันจะมี ทางที่เราให้ขุดอยู่แต่น่าจะไม่มีมั้งเพราะมันน่าคนคนสร้างคนละคนกันเพราะมันแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยผู้ชม แต่มันมีให้เราไอ้นี่อยู่ เอาค้อนไปทุบกำแพงแล้วก็ จะมีให้เรามุดไปไหนนี่แหละ ปื๊ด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 นี่ปื๊ดเรียบร้อย ผมรอแคมป์ผมรอแคมป์ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อเรียบร้อยครับครับร้อยเอาไม่ได้นี่ ไม่ได้ไม่เป็นไร อุ้ยโดนยิงตาย ผมกับฝั่งนี้มันคนละฝั่งกันผู้ชมอ่าฝั่ง สีแดง ไปค่อย ให้เก็บได้คีย์การ์ดละเก็บได้ย้ายฝั่งละ เรื่องฝั่งฝั่งว่าผมก็ตำผมก็ตำรวจ เห็นว่า ภาษาเวียดนาม อุ้ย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  อืม กันยังไงยังไงยังไง โอ้ อุ้ยโดนยิงตายผมได้ออกคุกแล้ว ผมคิดว่าเขาจะปล่อยผมไหมเนี่ยสุดเขายิงผมตาย อืมผมเตรียมคอละ โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน นี่หรอตีผมหรอนี่ตีแล้วหรอตีไม่ได้อีก ตีเขาไม่ได้อีกแต่เขาตีผมได้ โก เฮ้ยนี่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 มันออกมาแล้วออกมาแล้ว อู้ คีย์การ์ดตกเลย ผมว่าผมอยากผมว่าผมจะเปลี่ยนฝั่ง นี่ผมเปลี่ยนฝั่งแล้วกันครับผู้ชมเป็นผมจะเป็น เป็นตำรวจมั่งนะครับก็เราเป็นนี่เยอะละเป็นอะไรนะ เป็นโจรละเป็นตำรวจมานี่ เจอเดี๋ยวเจอ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ นี่ นี่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลย ตำรวจตำรวจ เรียบร้อย อืมเรียบร้อยยิงโดนแล้วไม่รู้ที่รู้ยิงไปก่อน เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย นี่อุ้ยกับนี่ร้านเมื่อกี้ถ้าผมยังไม่ตายผมน่าจะได้อยู่ อุ้ยตำรวจตำรวจไม่ใช่ตำรวจดิโจร อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเอายิงไม่ได้ จับมันจับมัน ภาษาจัดเกมนี้ อุ้ยเอาปืนเลเซอร์ผมยิงไอ้นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่ จุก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 ซะด้วยนี่จุกเลย ให้ลูกซองผมว่าเออสวย โอ้ มันมันมัน ผมยิงเลย นี่เอายิงไม่ได้อีก ทำไมผมยิงไม่ได้อ๋อมันต้องนี่ อ๋อถ้ามันซูมเราต้องกดยิงอย่างนี้โอเคผมเข้าใจแล้ว ก็ว่าอยู่ไหมผมยิงไม่ได้ แหม มันจะมีคนสักคนหนึ่งที่มีปืน นี่ไง เนี่ยมีปืนแน่ เรียบร้อยผมคุมแล้วตอนนี้คือตอนนี้ไม่มีใครกล้าบุกแล้ว โอเคนะครับผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับคือตอนนี้ผมก็ใหญ่สุดเลยคุกแล้ว <laughs> ตอนนี้คือผมเป็นตำรวจ เออคือไม่มีใครมาสู้แล้วพวกก่อการร้ายก็ไม่มีแล้ว โอเคผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ครับก็ โชว์แค่นั้นนะครับบ๊ายบายครับ